ทไปคุณแพทเดินกับหลังหันนี้ แล้วเราเดินแล้วมาหยุดแค่ตรงนี้ โอเคขาทับขยับออกถูกครับ รอดูหนึ่งนาทีนั่งหรือหมอบไหมเป๊ะตรงกล้อง
สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูลูกคอกี้อีกสักหนึ่งตัวนะครับหลายๆคนสงสัยว่าเวลาใช้สายจูงของผมนะครับคล้องที่คอแล้วเนี่ยเวลาที่เรากำลังจะจูงเขาเกิดอะไรขึ้นทำไมน้องหมาถึงใช้ฟันกัดนะครับทำไมบางตัวร้ายขนาดเอาขาเนี่ยเกี่ยวกดเอาไว้นะครับบอกเลยนะครับว่าการที่เราใช้สายจูงคล้องคอในการล้ำเส้นเขาเพื่อแสดง inner หรือสถานะหรือตัวตนหรือความกล้าของเขาครับว่าเขาคิดอะไรกับเราแล้ววิธีการป้องกันตัวโดยธรรมชาติของเขาเป็นอย่างไรสมมุตินะครับน้องหมาเนี่ยเดินตามเรายากนะครับแค่นอนแค่หมอบลงหรือนิ่งๆเนี่ยอันนี้ยังถือว่าเป็นเลเวลที่ต่ำนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่มีอาการกัดเชือกแล้วก็โดดโดดโดดขาเกี่ยวคือพูดง่ายๆคือดูต้านกว่าปกตินะครับทั้งๆที่เราเนี่ยไม่ได้ดึงสายจูงนะครับอ้อย้ำอีกทีนะครับถ้าใช้สายจูงผมเนี่ยห้ามกระตุกนะไม่ใช่แบบกระตุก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 ให้มันเดินนะไม่เอานะเรานะครับให้ใช้วิธีการดึงแล้วก็เวลาดึงนะครับให้ดึงต่ำคำว่าต่ำก็คือให้ประมาณเนี้ยให้มันให้มันเป็นเชือกแนวขนานกับพื้นนะครับแล้วค่อยๆออกแรงดึงถามว่าทำไมไม่กระตุกแล้วทำไมต้องค่อยๆออกแรงดึงตามนะครับเพราะอย่างที่บอกครับ leader walk คือการแสดงความแข็งแรงให้น้องหมาหรือหมาของเราครับได้รับรู้นะครับเพราะฉะนั้นคือเราจะไม่กระตุกแล้วก็จะให้ลูกหมาเหมือนวาร์ปนะครับอย่างนั้นไม่ทำไม่ทำเพราะฉะนั้นคือเราก็ค่อยออกแรงดึงเพื่อให้เขารู้ว่าถ้าเขาต้านเขาสู้แรงเราไม่ได้มันจะเกิดการยอมรับโดยธรรมชาติครับเพราะว่าสุนัขคือสัตว์ฝูงครับเขาจะเชื่อและชอบคนที่เขาคิดแล้วรู้สึกว่าแข็งแรงกว่าครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูลูกคอกี้สักหนึ่งตัวนะครับที่ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรเยอะแต่จริงๆแล้วพอเจ้าของแสดงตัวครับมีเยอะกว่าที่คิดครับว่าแล้วไปชมกัน
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมอุ้มให้ดูนะ จังหวะแรกที่ผมบอกนะถ้าผมอุ้มแล้วไม่ดิ้น แสดงว่าตัวนี้จริงๆแล้วพื้นฐานของตัวนิสัยเขาอะไม่ได้กล้าขนาดนั้นเห็นไหมไม่ดิ้นคือเขาไม่ดิ้นคือขาไม่มีดีดดีดเลยเลยอะ อย่างที่สอง มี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 ฟึดผมลองอีกทีนะ <laughs> ใช้ได้เว้ยใช้ได้เว้ย
พยายามกันนะมันกึบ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 ไปนะโอเคคราวนี้นะครับเราอยู่ซ้ายมือไม่ล้ำหน้าแล้วใช่ไหมครับตอนเราเริ่มนะครับเราจะเริ่มด้วยการกำลังหันเท่านั้นที่ผมบอกคือ leader walk คือทำน้อยแต่ได้มากเดินไม่ต้องเยอะ สี่ห้า เมตรพอเราพยายาม control ให้เกิด control ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับดึงซ้ายเรียกชื่อน้องหมานะถามว่าทำไมไม่เรียกชื่ออีกเพราะเราต้องการสอนให้เขา standby ครับเขาจะได้มีใจมี duty หน้าที่ว่าต้องโฟกัสเราอย่างเดียวโอเคแต่ถ้ามันมันหยุดปุ๊บมันหยุดอย่างนี้นะ สวยโอเคคุณแพทลองดูรอบหนึ่งไปเลย ลากไปเลยใช่ ใช่สวยครับ โอเค ตั้งสติก่อนอ่าศูนย์ไปหนึ่งดึงออกดึงออกถ้าเขาทับตัวแสดงว่าเขาเริ่มเสีย balance ใช่ ขาทับขยับออกถูกครับ หูเห็นหูไหม
แต่ eye contact ไม่มีมองไม่ได้มองพ่อด้วยนะมองม้า ignore ignore ไปมองม้าแต่ถ้าหูมาแสดงว่าเขาเริ่มรู้แล้วว่าเขา control อะไรคุณแพทไม่ได้แล้วหูเนี่ยจะเป็นวิต่อวิมันจะกระดิกไปกระดิกมาเห็นไหม ตอนที่เขาอยู่คุณแพทที่ไม่ได้อยู่คุณพ่อพ่อเขาอะไม่ได้อยู่คุณโอมอะหูอย่างนี้ ถูกไหมแต่ตอนเนี้ย ไอตัวนี้ครับเป็นตัวบอกว่าน้องหมาเขารู้สึกอะไรถ้าเขา confident มากไม่รู้สึกอะไรเลยเขาจะหูยังไงก็หูอย่างนี้ แล้วถ้าสมมติว่าเขารู้สึกว่าเขาเจ๋งจริงๆกับการเดินที่เขาไม่ได้สามารถ control ได้ครับเขาต้องยืนแบบตะกี้ อันนี้เห็นสังเกตว่าหยุดปุ๊บนั่งเลย อ่าแต่คราวนี้สิ่งต่อมาเราจะเริ่มมาจัดท่าคุณแพท ตอนนี้คุณแพทสังเกตนะคุณแพทเดินเนี่ยคุณแพทกลัวลูกไม่เดิน แอบใช้กำลังแขนตลอดเวลาใช่ป่ะแอบดึงตลอดเวลาคราวนี้ครับสมมติสมมติว่าคุณแพทจับอย่างนี้ใช่ป่ะคุณแพทลองลองจับจับถูกแล้ว คุณแพทลองลองยืนยืนสบายๆ ตอนนี้จะเห็นว่าเชือกที่ระหว่างมือมือซ้ายเรานะครับไปถึงที่คอน้องหมาเนี่ยมันจะหย่อนหย่อนผมถือว่าโอเคแล้วหย่อนโอเคถ้าความยาวอย่างนี้ระวังเดินโอเคแล้ว แล้วก็ใช้ตัวเราเนี่ยเป็นการตัวดึงสายโอเคลองดูไหมลองดูก่อนเนาะอ่ะไปเลย เชิดเชิดเลิศเลิศเลยครับมั่นใจ confident ใช่ใช่ถูกไปเลยนั่นแหละกลับมา ถูก ใช่สายมันจะทำงานของมันเองอัตโนมัติครับแล้วหยุดสวยๆ eye contact ดึงดึง อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแก้ทีละจุดนะจะเห็นว่าเวลาเราหยุดปุ๊บ มันนั่งไวนะแล้วจะสังเกตว่ามันเริ่มมอง eye contact ที่ผมบอกคือมันยกหน้ามองถ้าสังเกตทันนะตะกี้ แต่คุณแพทไม่กำหนดจุดมันก็เดินฉลับเราลองอีกรอบนะพอเรารู้เราหยุดตรงนี้ใช่ไหมครับเราให้น้องหมาหยุดอยู่ข้างเราเลย พอรู้รู้ว่าจะต้องหยุดตรงนี้สังเกตดึงไว้เลยลังไว้เลยปุ๊บ ให้มันหยุดตรงนี้แล้วให้มันนั่งสวยๆนะครับตะกี้แล้วหยุดสวยๆไปเลยครับ เชิดเลิศเลิศ ใช่ถูก โอเค ผมขอทีเดียวเลยนะ เซตหนึ่งคือสามรอบอ่ะต่อรอบสองเลยเวลาเดินลากนะเราอยู่สวยๆอีกคู่กันเลยยืนคู่กันคู่กันตำแหน่งคู่กันปุ๊บแล้วหย่อน ถูกรอดูหนึ่งนาทีนั่งหรือหมอบไหมเป๊ะตรงกล้อง แล้วก็สิ่งที่เราเห็นอะไรบ้างครับหูขวาหูซ้ายจากอย่างนี้เป็นอย่างนี้นั่นคืออาการที่ยอมแพ้และ relax ถามว่าทำไมเรียก relax เพราะว่าเวลาเราเราไปข้างนอกเรากลับมาเจอเขาเวลาเขาดีใจเขาก็จะอย่างนี้ถูกปะสองนาทีแล้วจะพักก็หูเด้งเหมือนเดิมกับตอนมีของกิน relax อ่าเพราะฉะนั้นคือหูหางตาของสุนัขครับมันจะเป็นธรรมชาติที่เราจะบอกได้เลยว่า moment เนี้ยเวลาเราแสดงตัวอะไรเขาไปครับเขารู้สึก relax หรือไม่ relax อ่าแล้วตอนนี้จะเห็นหายใจแรงปะ นั่นคืออาการเครียดผมเรียกในทางบวกแสดงว่าเขามีการปรับตัว เพราะว่าจริงๆถ้าคุณแพทเดินยกแยกยกแยกตะเกีย ยังไม่ถึงสิบเมตรเลยมั้ง เออเพราะฉะนั้นคือความเหนื่อยจาก body ร่างกายไม่ใช่แต่มันเหนื่อยจากสภาพที่มันคิด ทำไมวันนี้แม่แข็งแรงจังวะ อ่าแล้วคราวนี้ผมจะลองสองอย่างนะเดินรอบตัวคุณแพทกับกระทืบเท้านะครับถ้าเขาไม่ลุก ก็แสดงว่าคุณแพทเอาเขาอยู่นะตอนนี้นะลองดูเลย ห้ามสั่งอะไรเด็ดขาดนะ จะสังเกตว่าเขามองผมปะ ความเป็นหมายังมีแต่แค่มันไม่ทำหน้าที่เกินโทษนะ อ่ะมีดึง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  ดึง ดึง แต่สังเกตว่าดึงเสร็จปุ๊บมันจะนั่งของมันเอง อ่าอันนี้ครับแสดงว่ามันเกิดลูกเกรงใจแล้วทำหน้าที่ไม่เกินแต่ถามว่าผมกระทืบเท้าตะเกียบปุ๊บมันก็ไม่ได้พุ่งมาตอนแรกนะมันมีอาการ delay พุ่งปุ๊บเฮ้ย ฉันเคยไปจับฝูงด้วยเฮ้ยไปดูเดี๋ยวดิ อ่าแต่ถ้าดึงกลับมาแล้วเราไม่ได้สั่งนั่งเลยครับไอตัวเนี้ยมันจะบอกว่าน้องหมาเขารู้สึกปลอดภัยไม่ปลอดภัยอันนี้คือสอนช่อง behave นะคือ behave ก่อนถ้าสมมติว่าสติ การที่น้องหมามี behave มีการกระทำที่ดีกับเราอยู่แล้วครับมันจะเป็นสารตั้งต้นที่ดีเวลาเราสอนอะไรไปเนี่ยมันจะง่ายขึ้นอ่า
เลียเลีย
โอ้ยแต่จริงๆนี่ผมไม่ค่อยไม่ค่อยห่วงนะตอนแรกอะดูเหมือนยากแต่พอหน้าเสือทำจริงๆอะเฮ้ยมันง่าย นะครับไม่ล้ำหน้าปลายเท้าอยู่ซ้ายมือนะ ลองดูนะลองดูหนึ่งนาทีนั่งหรือหมอบไหม เนี่ยนั่งหมอบเห็นปะเป๊ะแล้วตรงเลย นี่คือความร่วมมือที่ behave ที่น้องหมาควรมีเองครับแล้วดูหู อันนี้ดึงไว้ก่อนดึงแล้วหย่อนดึงแล้วหย่อนให้น้องหมาอยู่ซ้ายมือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตามครับให้เราอยู่ซ้ายมือไว้แล้วหย่อนนะครับเรา standby ด้วยซ้ายมือแล้วหย่อนนะ โอเค เราเช็คดูเช็คดูนะครับว่าเขาเจออย่างเงี้ยธรรมดาเขาจะเห่าไหม
ไม่
ก็ไม่เห่าอยู่ดีใช่ไหมแต่ว่าจะเดินวิ่งพุ่งไปหาไหม
จะไปหาค่ะใครเดินผ่านก็จะไปหา
โอเค eye contact เห็นนะยกหน้ามองที่ผมบอกที่เราคุยกันในศาลาตอนแรกเขามองเขามองอย่างงี้มองยกก็ยกอ่ะแต่ยกเบาๆเบาๆอ่ะแต่ที่เห็นว่าเวลาที่น้องหมาเขาลืมตัวครับเขารู้สึกว่าเราแข็งแรงจริงอ่ะ ยกขาหน้าครั้งแทบหลุดอันเนี้ย body language ของเขาจะไม่หลอกเรา เราทำได้หรือไม่ได้ตัวแพมโป้จะเฉลยทั้งหมดอ่า พร้อมไหมเรียกเทมโปแล้วคว้าเลย
นะคะเทมโป
ใช่นี่คือวิธีการ release ครับ อ่า release อ่ามุดคว้าเสร็จปุ๊บอยากจะอุ้มต่อหรืออยากจะวางก็ได้นะคราวนี้สิ่งที่เรากำลังทำทำอะไรก็คือบอกเคปโปว่าถ้าทำตัวดีอย่างนี้เธอจะได้คำสั่งแล้วก็คืออุ้มแล้วคือจบ